อะไรอะ
น้ำอ่ะ
รูม
พี่ต้องถ่ายตลอดอ่ะ
เออ
ต้องมีเวลากินข้าวโลตัสก็ถ่าย ไม่ใช่คือบางทีเขายังไม่รู้ว่าเขาต้องทำอะไรบ้างเข้าใจไหม เหมือนแบบ เหมือนมาใหม่เนี้ยถ้าชมินพัฒน์ถ้าไม่บอกอะไรเขายังไม่รู้เลย
มันต้องใช้หมด
อ้าวแต่ชมินพัฒน์เคยไปใช่ไหมเคยไปหาลูกค้าหลายครั้งใช่ไหมแล้วคือเราบอกชมินพัฒน์ว่าเวลาไปหาลูกค้าเสร็จกลับมาต้องทำ report
うん。
เขารู้หรือเปล่า
เป็นไงอร่อยไหมครับ
อร่อย ปูเลี้ยงอร่อยมากเลยอะ
ครับ